สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำตู้ Consumer Unit DIN Type แบรนด์ ABS ให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Prowork Retail จำกัดนะครับ ที่มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของช่องเรา ที่ต้องการเพิ่มความรู้และยกระดับมาตรฐานด้านไฟฟ้าให้กับช่างไฟไทยครับ ตู้ Consumer Unit DIN Type แบรนด์ ABS ในรุ่น Premium Series นะครับ ก็จะเป็นตู้ Consumer Unit ที่มีเมนเบรกเกอร์ของตู้เป็นเบรกเกอร์กันไฟดูดไฟรั่วชนิด RCBO ครับ ซึ่งจะป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วครับ โดยดีไซน์ของตู้นะครับ ก็จะมีลักษณะโมเดิร์น เหมาะติดตั้งในที่อยู่อาศัยหรืออาคารสำนักงานเป็นต้นครับ ตู้ Consumer Unit DIN Type แบรนด์ ABS ในรุ่น Premium Series นะครับ ก็จะมีเมนเบรกเกอร์ RCBO ขนาด ห้าสิบ แอมป์ทริป และเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับ ขนาด สิบ แอมป์ทริป จำนวน หนึ่ง ตัว เบรกเกอร์ขนาด สิบหก แอมป์ทริป จำนวน สอง ตัว เบรกเกอร์ ยี่สิบ แอมป์ทริป จำนวน สอง ตัว และเบรกเกอร์ขนาด สามสิบสอง แอมป์ทริป จำนวน หนึ่ง ตัวครับ เมื่อขันน็อตและเปิดฝาตู้ออกมานะครับ ที่ด้านบนของตู้ก็จะเป็น ground bar และ neutral bar ครับ ที่เมนเบรกเกอร์ RCBO นะครับ ขั้วด้านบนก็จะเป็นขั้ว L และขั้ว N ทางด้านไฟเข้าครับ และที่ขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO นะครับ ทางผู้ผลิตก็จะเชื่อมต่อ busbar มายังเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัวให้แล้วครับ และที่ขั้ว N ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO นะครับ ทางผู้ผลิตก็จะเดินสาย neutral ไปยัง neutral bar มาให้แล้วเช่นกันครับ ตัวอย่างการเดินสายเมนไฟฟ้านะครับ สายลายเราก็จะเดินสายจากมิเตอร์ มายังขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ RCBO ที่ขั้วบนซ้ายครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใช้ busbar ที่แถมมาให้กับตู้ เชื่อมต่อจากขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO ไปยังขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัวครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะขันน็อตทุกตัวให้แน่นครับ ส่วนสาย neutral ที่มาจากมิเตอร์นะครับเราก็จะเดินสายมายัง ground bar ก่อนครับ และต่อสาย neutral จาก ground bar นะครับมายังขั้ว N ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ RCBO ที่ขั้วขวาบนครับ ที่ขั้ว N ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO นะครับทางผู้ผลิตก็จะเดินสาย neutral ไปยัง neutral bar มาให้แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินสายต่อหลักดินจาก ground bar ที่ตู้ไปยังแท่งหลักดินครับ การต่อสายวงจรย่อยออกไปใช้งานนะครับเราก็จะต่อสายลายจากขั้ว L ของเบรกเกอร์ลูกย่อย และต่อสาย neutral จาก neutral bar และสาย ground จาก ground bar ออกไปใช้งานครับ ตัวอย่างไดอะแกรมการเดินสายเมนไฟฟ้านะครับจากมิเตอร์มายังตู้ Consumer Unit แบรนด์ ABS ครับ ตัวอย่างการเดินสายวงจรย่อยแสงสว่างนะครับเราก็จะเดินสายลายจากขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ลูกย่อยและเดินสาย neutral จาก neutral bar ครับ สายลายนะครับก็จะแยกมาเข้าที่สวิตช์และออกจากสวิตช์ไปยังขั้ว L ของโคมไฟครับส่วนสาย neutral นะครับก็จะต่อสายแยกไปยังขั้ว N ของโคมไฟดังภาพตัวอย่างวงจรครับ ตัวอย่างการเดินสายวงจรย่อยต้อนรับไฟฟ้านะครับเราก็จะเดินสายลายจากขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ลูกย่อยเดินสาย neutral จาก neutral bar และเดินสาย ground จาก ground bar ครับ และต่อสายลายนะครับแยกมาเข้าที่ขั้ว L ของเต้ารับสาย neutral มายังขั้ว N และสาย ground มายังขั้ว G ของเต้ารับไฟฟ้าดังภาพตัวอย่างวงจรครับ แนะนำเพิ่มเติมนะครับในหนึ่งวงจรย่อยนี้ควรมีเต้ารับไม่เกินสิบจุดครับ ตัวอย่างการเดินสายวงจรย่อยของเครื่องปรับอากาศนะครับเราก็จะเดินสายลายจากขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ลูกย่อยเดินสาย neutral จาก neutral bar และเดินสาย ground จาก ground bar ครับ และต่อสายลายนะครับแยกเข้าที่ขั้ว L ของเครื่องปรับอากาศสาย neutral มายังขั้ว N และสาย ground มายังขั้ว G ของเครื่องปรับอากาศดังภาพตัวอย่างวงจรครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทราบขนาดของเบรกเกอร์และขนาดของสายไฟฟ้าของเครื่องปรับอากาศนะครับเพื่อนๆก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้ได้ครับ ตัวอย่างการเดินสายวงจรย่อยของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเราก็จะเดินสายลายจากขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ลูกย่อยเดินสาย neutral จาก neutral bar และเดินสาย ground จาก ground bar ครับ และต่อสายลายนะครับแยกมาเข้าที่ขั้ว L ของเครื่องสาย neutral มายังขั้ว N และสาย ground มายังขั้ว G ของเครื่องทำน้ำอุ่นดังภาพตัวอย่างวงจรครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทราบขนาดของเบรกเกอร์และขนาดของสายไฟฟ้าของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเพื่อนๆก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้ได้ครับ ภาพตัวอย่างการเดินสายวงจรย่อยทุกวงจรนะครับ กับตู้ Consumer Unit แบรนด์ ABS ครับ เมื่อทำการจ่ายไฟและ on เบรกเกอร์ขึ้นนะครับ หากเพื่อนๆต้องการเช็คว่าเบรกเกอร์ RCBO ตัวนี้ยังทำงานปกติอยู่หรือไม่ เพื่อนๆก็เพียงแค่กดปุ่ม Test ที่เบรกเกอร์ครับ ถ้าเบรกเกอร์ทิปนะครับ แสดงว่าเบรกเกอร์ยังทำงานได้ปกติอยู่ครับ เพื่อนๆจะไม่สามารถ on เบรกเกอร์ขึ้นได้นะครับ จะต้องกดปุ่ม Reset สีดำนี้เพื่อ on เบรกเกอร์ครับ เพื่อนๆมาลองชมการทดสอบการลัดวงจรกันสักเล็กน้อยนะครับ โดยผมใช้สวิตช์ตัวนี้เป็นจุดลัดวงจรระหว่างสายไลน์และสาย neutral ครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเกิดการลัดวงจรที่วงจรย่อยวงจรใดวงจรหนึ่งนะครับ เบรกเกอร์ย่อยวงจรนั้นก็จะทริปเพื่อตัดระบบไฟฟ้าออกทันทีครับ แต่วงจรย่อยอื่นๆนะครับ เพื่อนๆก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติอยู่ครับ เพื่อนๆมาลองชมตัวอย่างการทดสอบไฟรั่วกันสักเล็กน้อยนะครับ โดยผมจะจำลองไฟรั่วจากวงจรย่อยวงจรหนึ่งภายในตู้ โดยจะใช้เครื่อง Test RCD ตัวนี้นะครับ เพื่อเช็คดูว่าเมื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าวงจรนี้นะครับ เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วไหลหายไปจากวงจร เบรกเกอร์ RCBO จะทริปเพื่อตัดระบบไฟฟ้าออกหรือไม่ครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อวงจรใดวงจรหนึ่งนะครับ เกิดไฟฟ้ารั่ว เบรกเกอร์ RCBO ก็จะทริปเพื่อตัดระบบไฟฟ้าออกครับ และส่งผลให้ทุกวงจรย่อยนะครับ ไฟก็จะดับไปด้วยครับ ที่ RCBO นะครับก็จะมี dip switch ครับ ถ้าเพื่อนๆปรับมาอยู่ที่โหมด MCB นะครับ ก็จะเป็นการปิดระบบการตรวจจับไฟรั่วครับ และเมื่อเกิดไฟรั่วนะครับ เบรกเกอร์ RCBO ก็จะไม่ทริปครับ แนะนำนะครับให้เพื่อนๆปรับ dip switch มาที่ตำแหน่ง RCBO ไว้ตลอดเวลาครับ เมื่อเกิดไฟฟ้ารั่วนะครับเบรกเกอร์ RCBO ก็จะทริปเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้อตู้ Consumer Unit แบรนด์ ABS ในรุ่น Premium Series นะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ร้าน Prowork สาขาใกล้บ้านได้ครับ หรือจะโทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด หนึ่ง ห้า แปด สอง แปด ก็ได้เช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับทาง Prowork ก็ยังจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกครับ เช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ Prowork รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.